ลูกแมวกลุ่มนี้นะคะก็เป็นลูกของแม่โดโซะนะคะ ซึ่งข้างหลังในกรงนั่นคือน้องบัวลอยนะคะ ลูกแมวกลุ่มนี้อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะคะ ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็เป็นที่มาของการช่วยเหลือแม่โดโซะแล้วก็ลูกแมวกลุ่มนี้นะคะ นี่คือน้องโกแก่นะคะ ตัวนี้ซึ่งต่อมาจากไป แล้วตัวเมื่อกี้คือน้องโตโร่ตอนเด็กๆนะคะ แล้วตัวนี้คือน้องคิดแคท แล้วตัวที่กระโดดมานี่นะคะ ก็คือแม่โดโซะนะคะ แม่ของลูกแมวเหล่านี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะช่วยเหลือเขามาเนี่ยเขาอยู่กันแบบนี้ แล้วหลังจากที่ช่วยเหลือมาไว้ในบ้านเนี่ยร่วม2ปีผ่านไปนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับ ลูกแมวคลอกนี้รวมถึงแม่โดโซะขึ้นมากมายเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันแรกที่เราตัดสินใจรับลูกแมวกลุ่มนี้มานะคะ นี่คือพระโลมา ซึ่งตอนนี้เป็นพระนะคะ พระโลมานะคะ กรงที่เห็นเหล่านี้ก็ถูกช่วยเหลือน้องๆเนี่ยออกมาจนเกือบหมดแล้วนะคะ น้องๆที่อยู่ในกรงเหล่านี้นั่นคือน้องแสนสุขนะคะ ที่วิ่งลายสลิดอยู่ข้างหลังนั่นนะคะ น้องๆเนี่ยอยู่กันแบบนี้นะคะ กรงหนึ่งเนี่ย 4-5 ตัว แล้วก็พื้นกรงเนี่ยเป็นเหล็กซี่ๆไม่มีอะไรปู ในกรงเนี่ยก็ไม่มีอาหารไม่มีน้ำนะคะ บางกรงเนี่ยอยู่กันแบบนี้ แต่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องวิตกนะคะ น้องๆเหล่านี้ถูกช่วยออกมาแล้วณวันนั้นนะคะ ส่วนน้องหมาเนี่ยเราช่วยไม่ได้ เราก็ช่วยได้แค่ซื้อพัดลมไปให้เขานะคะ แล้วการขนย้ายน้องๆในวันนั้นนะคะ นอกจากกลุ่มของแม่โดโซะกับลูกๆแล้วเนี่ย ก็ยังมีน้องๆกลุ่มอื่นคอกอื่นที่เราขนออกมาจากบ้านหลังนั้นนะคลอกแล้วคอกเล่าตัวแล้วตัวเล่านะคะ รวมแล้วเนี่ย 69 ตัวคลอกนี้คือคลอกของน้องส้มยูสุ น้องส้มตำ น้องส้มแมนดาริน แล้วก็น้องส้มฉุน ซึ่ง3ตัวเนี่ย 3ตัวแรกเนี่ยยังอยู่ในบ้านดีนะคะ ส่วนน้องส้มฉุนเนี่ยจากไปด้วยอาการป่วยทั้งคลอกนั้นน่ะก็ยังคงเหลือ3ตัว ส่วนคลอกนี้คือคลอกของแม่โดโซะนะคะ ตัวสีส้มนั่นคือน้องโตโร่นะคะ แล้วนี่คือ น้องโลมาตอนที่ยังไม่ได้บวชนะคะ ก็ขออนุญาตเรียกน้องโลมา แต่ตอนนี้เป็นพระโลมาไปแล้วก็ช่วยผู้กองทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าแม่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย ก็เป็นตัวช่วยคอยช่วยผู้กองทุกอย่างในการช่วยเหลือน้องแมวเหล่านี้นะคะ แม่โดโซะกับลูกๆเนี่ยวันแรกเนี่ยที่ช่วยเหลือมาเราก็ให้น้องๆเนี่ยกักบริเวณไว้ในห้องนอนห้องหนึ่งนะคะ
โอ้หิวหิวลูก มาเร็วเร็วเพื่อนมากินแล้วเร็ว เร็ว มาเร็ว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 มาเพื่อนกินได้แล้วหนุ่มซนอยู่เนี่ย
ถ้าอยากติดตามเหตุการณ์การช่วยเหลือน้องแมว 69 ตัวนะคะ จากบ้านหลังหนึ่งที่เลี้ยงน้องๆแบบขังไว้เนี่ยนะคะ บ้านที่มาจากบ้านแม่โดโซะเนี่ยนะคะ ชื่อคลิปว่าช่วยเหลือแมว 69 ตัวให้พ้นจากขุมนรกนะคะ มีตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 5 นะคะ น้อง 4 ตัวเนี่ยนะคะก็ถูกช่วยเหลือออกมาพร้อมกันนะคะ น้อง 4 ตัวเนี่ยถูกขังไว้ในกรงนะคะ แล้วก็เอาไว้โคนต้นไม้ ซึ่งแดดก็ส่องฝนก็สาดนะคะ ผู้กองทนเห็นไม่ได้ก็เลยช่วยมาเป็นรอบแรกๆนะคะ น้อง 4 ตัวนั้นก็คือน้องส้มตำ น้องส้มฉุน น้องส้มยูสุ แล้วก็น้องส้มแมนดารินนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็โตอยู่ในบ้าน
นี่คือ
น้องส้มยูสุนะคะ ที่ถอยหลังอยู่เนี่ยวันแรกๆเขาก็กลัว แต่ว่าตอนนี้2 ปีผ่านไปแล้วน้องๆก็อยู่ในบ้านกันอย่างสุขสบาย แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงกันกลุ่มนี้นะคะ
เว้นน้อง
ซึ่งต่อมาเนี่ยมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายกับลูกๆของแม่โดโซะนะคะ ตัวสีส้มนี่คือน้องโตโร่ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในส้มเดียวในคอกลูกแม่โดโซะนะคะ และตัวทางขวาสีขาวออกหม่นๆหน่อยก็คือน้องเลร็อกนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยเป็นโรคเฟดนะคะ แล้วก็ตัวทางซ้ายข้างในสุดเนี่ยสีขาวตัวนั่นคือน้องคิดแคทซึ่งต่อมาก็จากไปอีกเช่นกัน เป็นภาพน่ารักน่ารักของแม่โดโซะกับน้องโตโร่นะคะ แม่ลูกซึ่งตอนนี้นะคะ น้องโตโร่เนี่ยก็เติบโตขึ้นมาในบ้าน ถึงแม้ว่าจะต่อมาเนี่ยมีเรื่องราวเกิดขึ้นในบ้านอีก น้องโตโร่ตัวเนี้ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นในบ้านที่ไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยก็พยายามต่อสู้ที่จะรักษา ดวงตาของน้องโตโร่จนถึงที่สุดนะคะ แล้วนอกจาก2คลอกที่พูดถึงมานี้นะคะ ก็ยังมีอีกคลอกนึงอีกนะคะ อันนี้คือคลอกของแม่สงกรานต์นะคะ ที่พระโลมาเนี่ยกำลังวิ่งหลอกล่ออยู่เนี่ย เพราะว่าแม่สงกรานต์เนี่ยมีลูกน้อย2ตัว คือน้องฟินแลนด์กับน้องปาป้า ซึ่งยังเล็กมาก แล้วตอนที่รับมาเนี่ยแม่สงกรานต์ผอมแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาห่วงลูกมาก ผู้กองให้แม่สงกรานต์กับลูกน้อย2ตัวเนี่ยมาอยู่ในห้องนอนผู้กองนะคะ คนละห้องกับที่ให้แม่โดโซะกับลูกๆอยู่ แล้วก็คนละห้องกับ ที่กลุ่มของน้องส้มตำกับน้องส้มมาเดรินอยู่นะคะ เป็นความห่วงลูกของน้องแม่สงกรานต์นะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมาจนลูกโตแล้วนะคะ ส่วน แม่ลูกคู่นี้คือแม่โดโซะกับน้องเลล็อกนะคะ น้องเลล็อกเนี่ยต่อมาเนี่ยนะคะ ก็มีปัญหาอีกนะคะ อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยก็ขาหลังสองขาข้างหลังเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานได้ซะอย่างนั้นนะคะ ปรากฏว่าเราก็พาน้องเลล็อกเนี่ยไปที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ หมอก็ วินิจฉัยแล้วว่าน้องเนี่ยเป็นโรคเฟดก็คือโรคลิ่มเลือดอุดตัน อยู่ๆดีๆเนี่ยเลือดก็ไม่ไปเลี้ยงสองขาหลังนะคะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยเดินไม่ได้ แล้วก็ผู้กองก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แห่งหนึ่งนะคะ เพื่อหวังว่าเขาเนี่ยจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หลังจากที่จะต้องตัดขาหลังสองข้างนั้นนะคะ แล้วนี่คือความรักของแม่โดโซะกับน้องเลเนี่ย ถึงแม้ว่าแม่โดโซะเนี่ยจะมีลูกหลายตัวแต่ตัวที่รู้สึกว่าสนิทมากเนี่ยจะเป็นแม่โดโซะนี่คือช่วงเวลาที่น้องเลอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะผู้กองเนี่ยเวลาที่จะไปเยี่ยมน้องเลล็อกเนี่ยก็จะเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยถูกลิ่นตัวของแม่โดโซะเพื่อจะเอาไปให้น้องเลล็อกที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเวลาที่เอาไปให้แล้วทำแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยนะคะน้องเลล็อกเนี่ยก็จะ รู้สึกดีแล้วก็จะคลุกกับผ้ากลิ่นตัวของแม่เขา
หากินแม่หนูเหรอคะ อืม ทำกินได้ไหมกินได้ไหม โอเคอันนี้หกให้ <laughs> ซุกเลยโอ้ยซุกไปเลยซุกเลย ซุกเลยซุกเลย โอเค โอ้โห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 ทำยังไง ทำไงลูก <laughs> เออคิดถึงแม่เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วลูกคิดถึงแม่อะไรลูก โอ้ยไว้นี่ไงเนี่ยผ้าห่มกลิ่นแม่ ผืนนี้ก็กลิ่นแม่เนี่ยผืนนี้ก็กลิ่นแม่ห่มให้เลยห่มให้เลย ห่มให้แล้ว <laughs> อากาศทำไม
ภาพของความรักของแม่ลูกนะคะน้องเลร็อกเนี่ยถูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานเดือนกว่าๆเลยนะคะจนในที่สุดเนี่ยจะนัดกันพรุ่งนี้เพื่อจะกลับบ้านแล้วนะคะคืนนี้น้องเลร็อกก็จากไปนะคะซึ่งผู้กองเนี่ยรู้สึก ผิดหวังนิดนึงที่ว่าก่อนที่เขาจะจากไปเนี่ยเขาควรจะได้เจอแม่เขาก่อนนะคะซึ่งทั้งคุณหมอเองทั้งตัวผู้กองเองก็ไม่คิดว่าเขาจะจากไปแบบกระทันหันแบบนั้นนะคะทั้งที่ทำการรักษากันมายาวนานมากๆนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะคะแต่โชคดีตอนนั้นน่ะก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนี่ยมาช่วยในเรื่องค่ารักษาของน้องเลร็อกนะคะซึ่งรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งราคาค่อนข้างสูงมากเพราะเราเนี่ยคาดหวังว่าเขาเนี่ยจะถึงแม้จะถูกตัดขาหลังสองข้างไปแล้วเนี่ยก็คาดหวังว่าเขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านกับแม่ของเขากับน้องโตโร่ที่เหลืออยู่นะคะซึ่งในตอนนั้นน่ะเราคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนัดร้านตัดมาร้านเนี่ยจะมาตัด ล้อเลื่อนให้น้องเลล็อกเนี่ยใช้แทนขาหลังสองข้างแล้วนะคะแต่ว่าคืนก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยน้องเลล็อกเนี่ยก็จากไปนะคะซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจแหละนะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ย มันผ่านกระบวนการที่เราพยายามจะต่อสู้เพื่อให้เขาได้มีชีวิตได้ใช้ชีวิตได้มาทุกอย่างแล้วนะคะก็มันก็ต้องผ่านไปแล้วอีกตัวหนึ่งที่มีปัญหาก็คือน้องโตโร่นี่คือบรรดาลูกของแม่โดโซะทั้งหมดนะคะที่มีปัญหาน้องโตโร่เนี่ยอยู่มาในบ้านนะคะช่วงประมาณ ตอนที่รับมาเนี่ยอายุเขาน่าจะประมาณสัก2เดือนแต่ช่วงประมาณสัก3เดือนเดือนประมาณ1เดือนที่อยู่ในบ้านมาเนี่ยอยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นในบ้านทำให้น้องโตโร่เนี่ย ตามองไม่เห็นทั้งสองข้างซึ่งผู้กองเนี่ยก็พยายามอีกเช่นกันพยายามพาเขาเนี่ยไปรักษาหลายที่มากเริ่มตั้งแต่ศูนย์โรคตาสัตว์ที่กรุงเทพมหานครเลยนะคะขับรถเที่ยวไปเที่ยวมากันอยู่นะคะพยายามจนถึงที่สุดแล้วดวงตาทั้งสองข้างของน้องโตโร่เนี่ยก็ไม่สามารถกลับมามองเห็นได้นะคะแต่ณวันนี้2 ปีผ่านไปแล้วนะคะน้องโตโร่เนี่ยก็โตขึ้นมากแล้วแล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ถึงแม้ว่าตาทั้งสองข้างจะไม่เห็นแล้วโชคร้ายไปกว่านั้นนะคะครอกของแม่โดโซเนี่ย ภายหลังเนี่ยผู้กองก็มีการคัดกรองโดยตรวจเลือดแมวทั้งบ้านนะคะก็ปรากฏว่าครอกของแม่โดโซเนี่ย เป็นเจอโรคลิวคีเมียทั้งหมดเลยนะคะก็คือน้องโตโร่น้องเลแล้วก็แม่โดโซที่เหลือนะคะส่วนน้องคิดแคทกับน้องโกแก่เนี่ยก็จากไปก่อนหน้านั้นนะคะแล้วพอตรวจเจอว่าเขาเป็น ลิวคีเมียเนี่ยก็จะมีการพาไปหาหมอไปเช็คสุขภาพไปฉีดยากระตุ้นภูมิกันตลอดเวลาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่โดโซหรือว่าน้องโตโร่เพราะว่าแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียเนี่ยจะต้องเที่ยวหาหมอตลอดแล้วก็จะต้องเวลาภูมิตกเนี่ยเขาก็จะมีอาการแย่แบบเนี้ยผู้กองก็ต้องมานั่งป้อนอาหารเขาแล้วก็พาไปฉีดยากระตุ้นภูมิป้อนยากระตุ้นภูมิกันจนกระทั่งภูมิเขาดีขึ้นนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลยที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะเรียกว่าต่อสู้กันนะคะแล้วก็ตัวแม่โดโซเอ่ยตัวน้องโตโร่ตัวน้องเลล็อกที่จากไปนะคะก็ น้องโตโร่กับแม่โดโซเนี่ยก็อาการดีขึ้นส่วนแม่โดโซเนี่ย พอช่วงหลังๆเนี่ยผู้กองค่อนข้างจะบอกผู้ติดตามอยู่เสมอว่าให้ทำใจไว้บ้างนะคะเพราะว่าเขาจะค่อนข้างผอมแล้วก็ด้วยนิสัยของเขาเนี่ยจะเป็นแมวที่นิสัยเรียบร้อยมากๆแล้วก็ไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครจะยุ่งแต่กับลูกตัวเองเท่านั้นแล้วก็ ไม่โวยวายไม่ขี้วีนนิสัยน่ารักมากๆเป็นแมวที่นิสัยดีมากๆสำหรับแม่โดโซตัวนี้นะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือแม่โดโซเนี่ยหายใจหอบน้องโตโร่เนี่ยก็มีอาการทรุดๆทรงๆอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะอย่างรอบนี้เขาก็หายใจหอบเช่นกันแต่ผู้กองก็พาไปหาหมอจนกระทั่งเขาฟื้นฟูร่างกายจนดีขึ้นมาแล้วนะคะแต่ตัวที่น่าเป็นห่วงก็คือแม่โดโซแม่ของน้องโตโร่นะคะกระทั่งต้องพาไปให้ออกซิเจนที่โรงพยาบาลนะคะ
หลับนะไว้หายแล้วแม่มารับนะ รักษาตัวให้หายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเยี่ยมอีกนะ แม่โดโซ หนูอยู่นี่ก่อนนะ นะลูกนะ อยู่นี่ก่อนนะลูก
หยุดนอนนี่นะแล้วเดี๋ยวจะมารับนะ เดี๋ยวรักษาตัวให้หายแล้วจะมารับนะ โอเคนะลูกนะ แรกที่แม่โดโซเข้าโรงพยาบาลไปนะคะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะคะเพราะว่าตอนเช้ามาเนี่ยคุณหมอก็โทรบอกผู้กองว่าแม่โดโซเนี่ยจากไปอย่างสงบแล้วนะคะก็ขอให้ ดวงวิญญาณของแม่โดโซเนี่ยได้ไปเจอกับลูกๆที่จากไปแล้วนะคะเพราะตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่น้องโตโร่อยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับลูกๆทั้ง4ตัวของแม่โดโซนะคะก็ขอให้เขาหลับให้สบายนะคะและนี่ก็เป็นภาพที่แม่โดโซเนี่ยกับน้องเลเนี่ยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยน้องเลรักแม่โดโซเหลือเกินนะคะเวลาจะนอนก็ขอซุกนอนด้วยนะคะแม่โดโซหลับอยู่นะคะน้องเลก็จะคอย ซุกอยู่ตามขนตามตัวของแม่โดโซด้วยความสุขของเขาอะนะคะแต่ณวันนี้เขาคงได้ไปเจอกันแล้วนะคะคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวหรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ